จังหวัดเชียงใหม่ประกาศให้4อำเภอเป็นพื้นที่ประสบภัยหนาวหลังอุณหภูมิเย็นลงอย่างต่อเนื่อง กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมร่วมกับโครงการจริงใจจัดมหกรรมแลกเปลี่ยนความรู้ในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ธนาคารกสิกรไทยเปิดตัวงานสำหรับเครือข่าย SME ที่จังหวัดเชียงใหม่ในงาน KSME North Expo 2014 โชว์เหนือ กองทัพภาคที่ 3 ประชุมร่วมกับส่วนราชการเพื่อแถลงแผนการควบคุมพื้นที่ปลูกฝิ่นและการตัดทำลายไร่ฝิ่นประจำปี 2558 สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเป็นประจำทุกวันนะคะกับรายการข่าวท้องถิ่นซึ่งก็เป็นประจำในช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะเราจะได้นำเสนอข่าวสารที่น่าสนใจในจังหวัดเชียงใหม่ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 9 ค่ะวันนี้พบกันในวันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2557 นะคะไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะหลังจากที่เราได้นำเสนอข่าวในหลายๆพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็มีอุณหภูมิที่เย็นลงอย่างต่อเนื่องล่าสุดก็ได้มีการประกาศภัยหนาวนะคะใน4อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่โดยเฉพาะที่อำเภอแม่แจ่มนะคะเช้านี้อุณหภูมิเย็นลงอย่างต่อเนื่องวัดได้ที่บริเวณอำเภอแม่แจ่มติดลบ2องศาเซลเซียสค่ะ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่หรือปภ.และคณะกรรมการผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินประชุมได้ข้อสรุปในการประกาศเขตภัยพิบัติในพื้นที่4อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ได้แก่อำเภออมก๋อยอำเภอเวียงแหงอำเภอกัลยาณิวัฒนาและอำเภอแม่แจ่มเป็นอำเภอประสบภัยพิบัติหนาวโดยเสนอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ลงนามประกาศอย่างเป็นทางการในวันนี้หลังพื้นที่ดังกล่าวมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นต่ำกว่า 15 องศาเซลเซียสติดต่อกัน 3 วัน จากการสำรวจพบว่ามีราษฎรที่ต้องการเครื่องกันหนาวรวมทั้งสิ้น 331,262 รายแบ่งเป็นผ้าห่มนวม 253,870 ผืนผ้าห่มไหมพรม 22,614 ผืนเสื้อกันหนาว 50,783 ตัวและเครื่องกันหนาวอื่นๆอีก 3,995 ชิ้นค่ะซึ่งทางจังหวัดเชียงใหม่นะคะกำลังเตรียมตัวช่วยเหลือโดยการจัดหาเครื่องกันหนาวเพื่อทยอยส่งมอบไปยังพื้นที่ต่างๆทั้งนี้ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็มีการจัดสรรงบประมาณในการจัดซื้อเครื่องกันหนาวจำนวนกว่า 1 ล้านบาทนะคะตลอดจนประสานไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เรื่องเตรียมงบประมาณให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ดังกล่าวรวมทั้งประสานเอกชนมูลนิธิองค์กรการกุศลต่างๆที่จะนำเครื่องกันหนาวไปส่งเคราะห์ให้กับกลุ่มเป้าหมายตามบัญชีสำรวจในเบื้องต้นนะคะด้านนางพัชรนิดากล่าวว่าการสำรวจข้อมูลความเดือดร้อนและต้องการเครื่องกันหนาวในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ประจำปีงบประมาณ 2558 พบว่ามีผู้เดือดร้อนจำนวนทั้งสิ้น 331,262 รายแบ่งเป็นผู้สูงอายุ 133,432 ราย เด็กไร้ผู้อุปการะ 5,869 ราย คนพิการทุพพลภาพ 19,265 ราย ผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ 68,439 ราย และผู้ประสบภัยทั่วไป 104,257 รายค่ะ ค่ะในส่วนราชการของจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็จะได้ให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ประสบภัยหนาวใน 4 อำเภอต่อไปค่ะ ไปต่อกันที่วันนี้นะคะกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมค่ะก็ได้ร่วมกับโครงการจริงใจหรือ JJ Market นะคะจัดโครงการมหกรรมแลกเปลี่ยนความรู้ในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ เมื่อเช้าวันนี้ที่โครงการจริงใจหรือ JJ Market ทางเครือข่ายต้านโลกร้อนและภาคีความร่วมมือต่างๆร่วมกันจัดมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการร่วมสู่การปฏิรูปการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภาคเหนืออย่างยั่งยืนโดยการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมซึ่งงานนี้จัดขึ้นเพื่อถ่ายทอดบทเรียนประสบการณ์ความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในภาคเหนือรวบรวมองค์ความรู้ข้อเสนอแนะเพื่อจัดทำข้อเสนอทั้งในระดับนโยบายและระดับพื้นที่รวมถึงพัฒนากลไกความร่วมมือในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของทั้งภาครัฐภาคธุรกิจเอกชนองค์กรเอกชนสถาบันการศึกษาและเครือข่ายภาคประชาสังคมซึ่งภายในงานนะคะก็มีกิจกรรมการจัดซุ้มนิทรรศการให้ความรู้จากเครือข่ายและหน่วยงานเวทีวิชาการเสวนากลุ่มย่อยและกิจกรรมคืนความสุขแก่เด็กและเยาวชนมีทั้งการประกวดวาดภาพดนตรีโฟล์กซองและฐานการเรียนรู้นะคะงานนี้จะมีการจัดกิจกรรม 3 วันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ค่ะไปต่อกันที่เมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะก็มีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะคะสำหรับการเปิดตัวของงานเครือข่าย SME ภาคเหนือนะคะในงาน KSME North Expo 2014 โชว์เหนือนะคะซึ่งก็เป็นความร่วมมือของเครือข่าย SME ภาคเหนือและธนาคารกสิกรไทยค่ะ บริเวณเชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตนายชนะแพ่งพิบูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดงาน KSME North Expo 2014 โชว์เหนือ โดยมีนางธนพันธ์สิริโยธิพันธ์ประธานชมรมเครือข่ายธุรกิจ KSME ภาคเหนือกล่าวต้อนรับ ในการจัดงานในครั้งนี้นะคะมีธนาคารกสิกรไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน ซึ่งภายในงานมีผู้ค้าผู้ลงทุน นักธุรกิจต่างๆ ร่วมงานเป็นจำนวนมาก รวมถึงมีกิจกรรมต่อยอดองค์ความรู้ด้านการลงทุนมากมาย ที่จะช่วยต่อยอดธุรกิจ พร้อมพบกับคู่ค้าทางธุรกิจหลากหลาย เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมกับความเปลี่ยนแปลงที่สุดกับปรากฏการณ์กินแอลช็อปครึ่งราคาสุดจี๊ดจากผู้ผลิตนะคะ ที่นำมาให้คุณผู้ชมที่ไปร่วมงานได้ชิมช็อปเที่ยวกันนะคะ อาทิช็อปชิคๆของขวัญสุดเก๋โดนใจช็อปสุดล้ำสินค้าไอทีสุดเทรนด์ช็อปของลำสารพันอาหารเด็กช็อปชิลๆโรงแรมหรูสปามากมายนะคะ นอกจากนี้ทางธนาคารกสิกรไทยก็ยังได้ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านธุรกิจ SME เจาะกลุ่ม SME ช่วงเริ่มต้นธุรกิจ เปิดตัว KSME Card นะคะ เปิดโอกาสในการเข้าถึงวงเงินฉุกเฉิน ลดต้นทุน และเสริมสภาพคล่อง ผ่าน 3 บัตร ได้แก่บัตร KSME Debit Card บัตร KSME Credit Card และบัตร KSME Express Card ด้วยสิทธิพิเศษลดยืดเพิ่ม พร้อมจุดเด่นด้านสิทธิประโยชน์และองค์ความรู้จาก KSME มากมายค่ะ ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจทางด้านการค้าการลงทุนรวมไปถึงธุรกิจ SME นะคะก็สามารถไปร่วมงานได้ซึ่งจะจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ไปต่อกันที่วันนี้นะคะกองทัพภาคที่ 3 ก็ได้ประชุมร่วมกับส่วนราชการต่างๆ เพื่อแถลงแผนการเข้าควบคุมพื้นที่ปลูกฝิ่นและตัดทำลายไร่ฝิ่นประจำปี 2558 ค่ะ วันนี้ที่ห้องประชุมทองจัตุกองกำลังผาเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่กองทัพภาคที่ 3 จัดประชุมแถลงแผนการควบคุมพื้นที่ปลูกฝิ่นและการตัดทำลายไร่ฝิ่นประจำปี 2558 โดยการประชุมครั้งนี้เป็นการบูรณาการและประสานงานของส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องประกอบด้วยจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน ตาก และเชียงใหม่ซึ่งในการประชุมร่วมกันครั้งนี้เป็นการหารือเกี่ยวกับการควบคุมและตัดทำลายไร่ฝิ่นให้สอดคล้องเป็นไปในทางเดียวกันมีหน่วยปฏิบัติงานในพื้นที่ทั้งหมด 4 หน่วยโดยในการลงพื้นที่นั้นจะมีการทำความเข้าใจและชี้แจงให้กับประชาชนในพื้นที่ได้เข้าใจถึงโทษของการลักลอบปลูกฝิ่นโดยในปีนี้พื้นที่ที่ต้องควบคุมเป็นพิเศษนะคะเพราะมีการลักลอบปลูกฝิ่นมากที่สุดได้แก่อำเภออมก๋อยเพราะเป็นพื้นที่ที่ไกลจากการควบคุมดูแลของเจ้าหน้าที่จึงมีการลักลอบปลูกฝิ่นเป็นจำนวนมากพลโทเกษมธนาพรแม่ทัพน้อยที่ 3 รองผู้บัญชาการกองบัญชาการเฉพาะกิจศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดกองทัพภาคที่ 3 เปิดเผยว่าในการเข้าควบคุมพื้นที่ปลูกฝิ่นครั้งนี้ได้รับงบประมาณสนับสนุนเพิ่มเติมจากปปส.และในปีนี้มีการเข้าไปควบคุมพื้นที่ก่อนมีการลักลอบปลูกเพื่อเป็นการควบคุมและลดพื้นที่ในการปลูกฝิ่น รวมถึงชุดปฏิบัติจะได้เข้าไปทำความเข้าใจกับประชาชนและการใช้กฎหมายต่างๆอย่างไรก็ตามแม่ทัพน้อยที่ 3 ยังคงยืนยันว่าพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงคืออำเภออมก๋อยแต่ในการเข้าไปควบคุมพื้นที่ก่อนที่ประชาชนจะปลูกฝิ่นนั้นจะสามารถช่วยลดพื้นที่ในการปลูกฝิ่นไปได้ 20-30% ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการทำความเข้าใจกับประชาชน และการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดสำหรับผู้ที่กระทำผิด เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาเพื่อให้พื้นที่ลักลอบปลูกฝิ่นลดน้อยลงค่ะ
ครับ ตามที่กองทัพภาคที่3ศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินกองทัพภาคที่3มาจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจครับที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อ ปฏิบัติตามแผนในการเข้าควบคุม พื้นที่ปลูกฝิ่นและก็ตัดทำลายไร่ฝิ่น ที่จังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้และมีการประชุม แถลงแผนนะครับในวันนี้ ซึ่งการประชุมแถลงแผนในวันนี้ ผู้ที่ร่วมประชุมก็คือหน่วยในโครงการของโครงการทั้งหมดนะครับแล้วก็หน่วยประสานงานนะครับก็คือหน่วยหลักๆก็คือกองทัพภาคที่3แล้วก็สปสของปปสนะครับหน่วยงานของปปสในการประชุมเพื่อมาแถลงแผนของกองทัพภาคที่3ศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดิน ปฏิบัติปราบปรามยาเสพติดของทัพภาคที่3นะครับในเรื่องของการที่จะ เข้าตัดทำลายไร่ฝิ่นในห่วงต่อไปครับ
ค่ะและนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการในการคุมเข้มควบคุมพื้นที่ที่ลักลอบปลูกฝิ่นนะคะ โดยเฉพาะที่อำเภออมก๋อยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพืชที่ผิดกฎหมายสำหรับผู้ที่ลักลอบปลูกนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจในรอบวันนี้ ที่เราได้นำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะ คุณผู้ชมยังคงสามารถติดตามข่าวสารที่น่าสนใจในจังหวัดเชียงใหม่ ได้เป็นประจำทุกวันนะคะ โดยผ่านสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ และหากคุณผู้ชมท่านไหนที่พลาดการติดตามรับชม ยังคงชมย้อนหลังได้นะคะ ผ่านทาง facebook.com/lc เชียงใหม่ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ดิฉันพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ